วันนี้มา test การนวด dough ด้วยเครื่อง Ooni Halo Pro กันครับ ตัวโถถอดได้ เปลี่ยนหัวได้ และก็มี Breaker Bar ด้วย จะมาทดสอบด้วยการทำ Darky Original Sourdough 6 loaf น้ำหนักรวมประมาณ 4 กิโลกว่าๆมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับ ระบบ speed ของเครื่องนี้จะเป็นแบบเลขเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการใช้งานครั้งแรกก็เลยยังไม่รู้ว่าต้องตั้งเท่าไหร่ดี ค่อยๆสุ่มไปนะครับ มีระบบนับเวลาถอยหลังด้วย ครบเวลาแล้วก็มีเสียงเตือน เสียงค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเชียว แต่เวลาโดนเตือนบ่อยๆเนี่ยก็รำคาญกันนะ หมายถึงเครื่องนะ หมายถึงเครื่อง ครับค่อยๆ test เพิ่ม speed นะครับ เพิ่มเวลาไปทีละนิด เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ใช้เวลานวดไปประมาณ 17 นาทีกว่าๆ ได้กลูเตนเป็นที่พอใจนะครับ ก็ยกหัวขึ้น ถอด breaker bar ถอด dough hook แล้วก็เดี๋ยวจะเอา dough ออกจากโถ ถอดชิ้นส่วนได้แบบนี้ก็ทำงานได้สะดวกขึ้น ทำความสะอาดง่ายดี Dough temp วันนี้ 26 องศาเซลเซียส เดี๋ยวถ้าใช้อีกสัก 2-3 ครั้งน่าจะดีขึ้น โอ้ย เห็นซีนนี้แล้วยิ้มเลยนะครับ รู้ชะตาทำงานที่เรารักกันอีกแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีสอนต่อนะครับ เป็นคลาส private แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาอบดูนะครับ ว่าขนมปังที่ได้จาก Ooni Halo Pro จะเป็นยังไง รอติดตามชมนะครับ